咱俩拍照。
ต่อนะครับด้านบน ด้านบนก็เป็นดอกไม้ที่ สวยครับ ช่วงนี้ก็กำลังบาน ด้านล่างก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะเลยนะครับวันนี้ เดินไปนะครับชมดอกไม้ไป นะครับได้ออกกำลังกายด้วย ครับเพลินครับผม เที่ยวคนเดียวเหมือนเดิม นะ มาหลายวันแล้วนะครับ ออกจากบ้านตั้งแต่วันที่ 29อะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ วันนี้วันที่ 1นะครับ หลายวันแล้ว ก็เที่ยวไปเรื่อยๆครับ ยังไหว ยังขับรถไหวก็เที่ยวไป นะครับถ้าขับรถไม่ไหวก็ ต้องนอนอยู่บ้านนะครับตอนนี้ยังมีแรง นู้นนะครับ ด้านบนนู้นนะครับนู้น ด้านบนก็จะเป็น ตลาดมงนะครับ ดู เดี๋ยวไปหาอะไรกิน ข้างบนนู้นเลยนะครับผม หาของกินเพียบเลยครับ อันนี้ก็ ชมสวนไปเรื่อยๆครับ โอ้สวนที่กว้างมากครับเดิน ก็เอาเหนื่อยพอสมควรนะครับจากข้างล่างนู้นเห็นไหมครับนู้น นะขึ้น เป็นทาง ลาดเชิงเขานะครับเราก็จะมี ดอกไม้นี่ปลูก สลับกันเป็นเนินนะครับ สวยงามครับผม เดินไปเพลินครับผม มาเห็น ดอกไม้ สีสันธรรมชาติสวยงาม อากาศถึงแม้จะมีแดดนะครับ แต่ก็ ไม่ร้อนนะครับ นะมีแดดแต่ เหมือนก็มีไอเย็นๆด้วยนะครับผม นะ ถ้ามีลมพัดนะครับเห็น อ่อนๆนะครับเย็นสบาย นู่นเลยนะครับผม บรรยากาศ สีสันดอยตุงครับผม ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่สนุกเลยครับ